สำเร็จเป็นรูปธรรมนะสถานีประชาชนพร้อมเลยนะคะที่จะ
เดี๋ยวจะเชิญนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนมามาคุยกันด้วยนะ
สัมภาษณ์ ก็ได้ มาหลายๆคนเลยนะคะมาหลายๆคนเลยนะคะอันนี้อันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีคาดว่าอีกนานไหมคะจะมีการคุยกันสัปดาห์หน้านะไหมคุณหมอเพราะว่าบางพื้นที่เขาเขาก็เริ่มกลับสู่ปกติแล้ว
ครับ ครับ เพราะ ครับ ผมคิดว่าจะจะคุยเร็วๆนี้เพราะว่ามันจะต้องต้องมองไปข้างหน้าครับเพราะว่าน้ำมันก็อีกอีกไม่นานก็คงจะจะ
จะได้ทันกัน
ลดลงมาแล้วก็
ค่ะ
หน่วยบริการหลายแห่งเนี่ยถ้าเกิดเขา โอเคในหลักการเขาต้องเตรียมการแล้วเราเราต้องประสานกับหน่วยบริการเดิมยกตัวอย่างเช่นสมมติว่า
ค่ะใช่ ค่ะ
สวัสดีครับคุณอนุบาครับสวัสดีครับ
ค่ะอันดับแรกต้องขออนุญาตเรียนถามนะคะท่านเลขาคุณหมอวินัยก่อนเลยว่าตามรายงานตั้งแต่เกิดวิกฤตน้ำท่วมมานะคะทั้งในต่างจังหวัดก็ดีหรือว่ากรุงเทพเราด้วยก็ตามนะฮะ รายงานคนไปใช้บริการนะคะเรื่องรักษาพยาบาลเพิ่มหรือลดยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
คือในส่วนของคนไปใช้บริการ
ค่ะ
ต้องเรียนว่า เราพูดถึงคนใช้บริการนอกนอกระบบดีกว่าเพราะว่าเนื่องจากประชาชนเนี่ยไม่สามารถไปใช้บริการในในภาวะปกติได้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันเพิ่มขึ้นเพราะว่าประชาชนเนี่ยกระจายไปตามที่ต่างๆคือต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าตอนเริ่มต้นที่เรา มองปัญหานี้ตั้งแต่เดือนกันยานะฮะ ท่านรัฐมนตรีวิทยาก็บอกว่าในหลักการที่อยากให้มองคือว่า ต้องจัดระบบที่ให้หนึ่งประชาชนต้องยังสามารถเข้าถึงบริการได้
อืม
สอง ประชาชนจะต้องไม่ต้องเสียเงินเพราะว่าไอ้ค่าไอ้ ค่าเสียหายจากการน้ำท่วมไปเยอะแล้ว
เขาก็ลำบากอยู่แล้วใช่ค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องจัดระบบที่ให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงบริการและบริการที่ประชาชนไปรับเนี่ยต้องไม่เป็นภาระในเรื่องค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน
อืมค่ะ
ฉะนั้นตั้งแต่เพราะว่าเราเริ่มตั้งแต่ตอนที่มีภาคเหนือตั้งแต่สมัยตรงพิษณุโลกพอลามีน้ำท่วมเนี่ยเรารู้ว่าน้ำท่วมมากเนี่ยส่วนใหญ่บางทีประชาชนก็จะไปอาศัยอยู่ตามบ้านใช่ไป พิษณุโลกอาจจะอยู่เชียงใหม่เลย ตอนนั้นเราก็ประกาศให้ประชาชนซึ่งอยู่ในระบบของเราเนี่ยไปใช้บริการโรงพยาบาลในระบบของเราที่ไหนก็ได้
อืมเราเคยมีบทเรียนอืม
โดยไม่ต้องเสีย ใช่ฮะเราก็รู้ว่ามันต้องเตรียมนั้น
ค่ะ
แต่นี้พอน้ำมันทยอยทยอยมาเนี่ยมันก็จะเห็นชัด ว่าพอมาถึงอยุธยานครสวรรค์พวกนี้นะ
ค่ะ ค่ะสิงห์บุรีอ่างทองชัยนาทอุทัยเหมามาหมดเลยนะคะ
แบบ
ค่ะ
ในเรื่องในเรื่องตรงนี้เราก็ตอนแรกเนี่ยเราก็อาศัยโรงพยาบาลในระบบของเรานะครับนะตอนหลังพอมันใกล้จะใกล้กรุงเทพมากเนี่ยกระบวนการในการ โรงพยาบาลของรัฐในกรุงเทพเองก็มีปัญหา
ค่ะ
เราก็ไปประสานกับสมาคมโรงพยาบาลเอกชนว่าเอ๊ะ
อ๋อ
โรงพยาบาลเอกชนที่ ที่ยังมีเตียงมีหมอให้บริการเนี่ย เอามาให้บริการประชาชนของเราในของในระบบรับบัตรทองเนี่ยครับนะ ได้ไหม
อ่าเขาว่ายังไงคะ
แล้วเขาก็โอเคแล้วก็บอกว่าแต่ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยเราขอจ่ายตามอัตราที่จ่ายโรงพยาบาลรัฐนะ
อืมค่ะ แล้วก็ยอมเหรอคะ
เขาโอเค
อ๋อ
เขาบอกว่าก็ขอก็ก็เขามีส่วนร่วมในการช่วยแล้วก็บอกว่าแต่ว่าเขาบอกว่า
เออ
เอาเฉพาะช่วงที่น้ำท่วมนี่นะถ้าหลังจากนั้นแล้วก็ว่ากันใหม่อีกทีนะครับนะ
ค่ะค่ะ
จริงๆแล้วต้องเรียนอย่างนี้ว่า ถ้าเรามองตรงนี้เราเห็นว่าเออการที่ระดมสรรพกำลังนี่ก็จะทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการ พอเราไปดูรายละเอียดปั๊บมันจะมีโรคพวก เรื้อรัง
ใช่โรคไต
โรคไต
อ่าอย่างนี้ค่ะ
โรคไตในยุ่งหน่อยครับเพราะว่าไตมีเวลาจำกัด
ทำยังไงคะ
การฟอกเลือดเนี่ยมันต้องสัปดาห์ละสองถึงสามครั้ง
ใช่
ถ้าไม่ฟอกแล้วเนี่ยมาพอของเสียมาสะสมมันจะมีปัญหา นั้นก็มันยุ่งยากพอสมควรเพราะว่า ธรรมดาแล้วหน่วยบริการที่ที่เขารับฟอกเนี่ยเขาก็จะมีสมาชิกคือมีคนประจำอยู่แล้ว
ประจำ ใช่ค่ะใช่
การไปเพิ่มจำนวนสมาชิกคนคนที่มาฟอกเนี่ยนะ
เขารับไหวไหมด้วยนะฮะค่ะ
อ่า จริงๆส่วนใหญ่เขาก็จะเพิ่มโดยการที่เพิ่มจำนวนรอบสมัยใหม่ๆนี่ก็อาจจะ เครื่องหนึ่งฟอกแค่เช้ารอบเช้าทีรอบบ่ายทีเขาก็เพิ่มตั้งแต่รอบมืดเช้ามืดไป
อ๋อ
ไปรอบดึกรอบรอบกลางคืนอีกทีก็เป็นการเพิ่มรอบของการเพื่อจะให้บริการได้มากขึ้นนะครับ
อ๋อ ให้บริการอืมค่ะค่ะ
แต่ว่าเราก็ต้องติดต่อเราต้องต้องรู้ว่าคนไข้